ปลัดเดียวนะคะปลัดอำเภอพิปูนนะคะนำทีมอสนะคะพลสบูรณาการร่วมกันกับ ทางประมง จุดที่3นะคะเครื่องว่ายน้ำของสัตว์น้ำเพื่อให้มาจุดทางจุดนี้นะคะซึ่งจะมีจุดทงทางดักไว้ค่ะ
ข่าวเศรษฐกิจวันนี้ชาวบ้าน happy ขี่เวฟ save ตังค์
เศรษฐกิจไม่ดีแบบนี้ต้องเวฟ
ต่อให้น้ำมันแพงลั่นพร้อมสู้ เพราะขี่เวฟประหยัดจริง ใครๆก็รักเวฟคันนี้